ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาเล่นเจ้าตัว krig 6 นะครับ ปืนนี้ได้รับการ buff มานะครับ เป็นปืนที่ผมรอให้มัน buff มานานมาก แต่พอรอคอยแล้วมาถึงวันที่รอคอยแล้วก็รู้สึกว่า มัน buff ในสิ่งที่เขาเรียกว่า คือ buff อะครับมันเป็นการดีหมดแล้วแหละนะครับ ยิ่ง buff ก็ยิ่งดีนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้มันเพิ่มกับปืนมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่พอ buff ได้อย่างหนึ่งก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะครับ แต่พอปืนที่ผมชอบนะครับ พอมันกลับมาเนี่ย เรียกว่าถึง buff ที่มันแบบ buff ไปแหละ ถือเป็น buff แล้วกันนะครับ มันก็ปรับในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ระยะยิงเพิ่มขึ้น ก็ดีนะ ก็ดีนะครับผมโอเคนะครับ แต่บางทีผมต้องการความไวกระสุนนะครับสำหรับปืนนี้เนี่ยมันมีเสียอย่างเดียวเลยคือความไวกระสุนนะครับสำหรับเจ้าตัว krig 6 นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอปรับมาแล้ว buff มาแล้ว ผมก็ยังมองว่ามันดีขึ้นอยู่ดีนะครับ แล้วก็ของแต่งที่ผมใช้ในคลิปนี้ผมใช้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมี skin แดงมันมีลายเอ็กโคอะไรด้วยนะครับ แต่ต้องอัพเต็มเนาะถ้าอัพเต็มมันจะได้ลายนี้มานะครับ ตอนนี้ก็มีแค่ปืนแจ็ค12 กับ krig 6 นะครับ ถ้าเป็นแจ็ค12 ก็ลายเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ลายมันก็จะแบบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมเฉยๆนะครับ ผมชอบ skin เพชรมากกว่าเนาะมันดูแบบว่าเปลืองแค่แรงนะครับ ไม่เปลืองตังค์นะครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ของแต่งที่ใช้ในคลิปนี้ส่วนมากผมเน้นเป็นลำกล้องตัวที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ Task Force Barrel นั่นแหละนะครับ หรือจะไปใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าข้อดีที่ได้แล้วก็ข้อเสียที่เราได้เนี่ยมันค่อนข้างดูดีสมเหตุสมผลสุดแล้วสำหรับชิ้นนี้นะครับ ดีสุดแล้ว แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวด้วย Agile Stock นะครับ คู่กับ Firm Grip Tape นะครับ ของแต่งที่คล้ายๆประมาณนี้มีหลายปืนแล้วนะครับ พวกพานท้ายกับ grip หลังที่มัน combo หักล้างกันนะครับ เราก็จะได้ตัวกระตุกลดลง ซูมไวขึ้น โยกแล้วก็delay อะไรดีขึ้นนะครับทำให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ Agency Suppressor นะครับ ถ้าปืนไหนมีให้ใส่ก็แนะนำใส่นะ มันดูดีมากนะครับ เก็บเสียงก็เก็บนะครับ แรงดีดก็ดีขึ้นนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะครับ แม็กจะใช้เป็นแม็ก50นะครับ เป็นแม็กตัวนี้นะครับ เป็นแม็ก B เนาะ ตัวอื่นก็แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมมองว่า เอาแม็กตัวนี้ดีสุดแล้วนะครับ ก็ 50 นัดไปเลยนะครับ อันนี้ก็ไอ้นี่เหมือนกันแต่ว่า ซูมแบบซูมช้าลง 20% อ่ะ ผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่สายแคมป์ขนาดนั้นนะครับ มันเป็น AR ที่มีบุกบ้างนะครับ ถ้าเป็น AR ที่แคมป์แบบจ๋าๆเลย อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปใส่แม็กตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าเนาะ มันก็ข้อเสียมันเยอะแต่ข้อดีมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เอาให้มันสมเหตุสมผลก็แม็กบีแล้วกันธรรมดานะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าก่อนที่จะไปรับชมไฮไลท์ใน rank นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หาร้านเติมเกมแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ มีการดานดูโอปืนมานะครับ กลับมาขายนะครับ ก็คือGalactic Duo นะครับ ตัวนี้ก็ได้ทั้งอันนี้ skin อะไรวะ BK57 กับคอไดนะครับ ทรงคล้ายๆกันเลยผมนึกว่าปืนเดียวกันนะครับเนาะ ไอคอไดตัวนี้ก็สวยนะครับ เวลาเล่นเวลาอะไรผมก็ชอบพอสมควรเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Mac 10 นะครับ ตัวนี้ก็กลับมาขายเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบสนใจก็จัดได้นะครับสำหรับ Mac 10 ตัวนี้นะครับ ก็ skin ที่ดีนะเป็น skin ที่ดีเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เหลืออีกประมาณ 20 วันบวกลบนะครับสำหรับ Switchblade X9 skin แดงที่วนกลับมาขายนะครับ สนใจก็จัดกันได้เลยเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank กันนะครับ มาครับอยู่กับดาสลัมนะครับ มาลุยกันดีกว่า คลิกซิกคลิกซิกมังกรน้ำแข็งนะครับผม อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยๆเนาะเพราะผมร้อนมากนะครับ ปกติจะเอาพัดลมอัดตัวแต่เวลาอัดคลิปนี่กลัวลมเข้าไมค์ก็เลยแบบว่า ไม่ได้เอาพัดลม อัดตัวนะครับ โอ้โห สองตัวเลยนอนอยู่ นอนแบบนอนนิ่งซะด้วย โอ้โหนิดเดียวครับ โอ้โหยิงออกยากมากไอ้ skill รังผึ้ง ไม่จุดเขาไปไหนหมดวะไอ้ขวยทิ้งกูตั้งนาน แล้วแม่งกูตายเอาตายเอาเลย ไปสองครับ ค่อยๆไปแล้วกันเพราะว่า โอเคดูดเลือดได้อยู่ มา ต้นเกมผมทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ท้ายเกมก็ขอทำประโยชน์บ้างนะครับ ผมวิ่งไปตายเอาตายเอาเลย เฮ้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ยกูกำลังล่อเลย ยิงปุ๊บแม่งชักปืนกลับมับโอ้โหเหี้ยจะปั่นจัด ไอ้เหี้ยมันจิ้มไม่โดนเว้ย ผมวิ่งไปข้างหลังมันก็จิ้มไม่โดน โคตรโยนนะช็อตนี้ไปครับ โอ้โห เธอไหม แดงเต็มจอเลย ไปครับ ยังได้อยู่ โอ้โห ผมยิงไม่โดนช็อตนี้ โอ้โห ไอคนที่มันอยู่ใน site ผมไม่ค่อยโดนเลยเว้ยทำไมผมเป็นเป้าตลอดเลย ตั้งแต่ต้นเกมนะต้นเกมแม่งผมหงายท้องไม่พักเลยวะ โอ้โห กดฉีดยามากระโดดแบบเป็นจิงโจ้เลยครับ แล้วก็ซัดผมบอกดับเลย โอ้โห โดนไอ้นี่ มันจะเข้าไม่ได้ ตอนแรกก็เราเหมือนจะพลิกกลับมานำได้นะครับ แล้วก็ตามอีกอะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเข้ากันเลย โอ้โห ดูดิ ไม่น่าจะได้นะครับจุดนี้ เล่นเนี่ยข้างนอกกันครับ มีวิ่งเข้าอยู่ไม่กี่คนเอง โอ้โห ผมจะยิงอลังพึ่งเว้ย แต่มันโดน มันน่าจะโดนไฟไอ้อ้วนปะ ผมนึก เอ้า มันไม่ใช่อ้วนฝั่งเราหรอวะ อ๋อ ไม่ใช่อ้วนฝั่งเราครับ enjoy อะไรอย่างงี้ ไม่น่าจะทันแล้วครับอย่างนี้ น่าเบื่อมาก ผมแพ้ยับเลยวันนี้กดยังไงก็แพ้ครับ จะยิงเท่าไหร่ยิงยังไงผมก็แพ้ วันนี้ไม่ใช่วันที่ถูกเลือกนะครับ ผมจับคลิกซิกเนี่ยผมแพ้ยับเลย คือแบบเจอแต่จังหวะอะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ krig 6เนี่ย ถ้าพูดตามตรงนะให้พูดในมุมผมนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ใน meta เนี้ย ผมบอกเลยว่า buff มามันก็ยังไม่มีเรียกว่าไม่มีพื้นที่ยังไม่ค่อยมี เอาง่ายๆคือไม่ควรจะหยิบมาเล่นนะถ้าพูดจริงๆนะครับหนึ่งเลย มันลั่นช้าอยู่แล้วยังไม่พอเนาะลั่น 60 นี่ ถ้าเป็น AR ถ้าเปรียบเทียบกับ meta ปัจจุบันช้านะครับ 70 เนี่ยยังถือว่าโอเคดีเลยนะครับ แต่ 60 เนี่ยช้ามาก แล้วบวกกับถึงของแต่งความไวกระสุน ผมจะหาของแต่งที่มันบวกความไวกระสุนที่เยอะสุดแล้ว เล่นจริงๆนะครับ ยิงตามเป้าไม่ตรง มันไม่เชิงว่าความแม่นยำมันน้อยนะ แต่ว่า เราลากไปตั้งไหนปุ๊บเหมือนกระสุนมันจะช้าครับ ไม่ว่าจะระยะกลางระยะไกลกระสุนมันช้าสำหรับผมนะพอเท่าที่เล่นมาแล้วก็ความรู้สึกผมมันรู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้า กระสุนเนี่ยมันไวกว่านี้นะครับ buff ในเรื่องความไวกระสุนแรงดีดแนวนอนเนี่ย ผมมองว่าดีขึ้นทันตาเห็นสำหรับปืนนี้นะครับ ก็จะเก่งขึ้นมากๆเลย ก็เก่งขึ้นมาเป็น meta ที่มันน่าเล่นมากๆกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าแรงดีดแนวนอนยังส่ายแบบนี้ แล้วก็ เรียกว่าความไวกระสุนยังช้าแบบนี้เล็งไม่ตรงเป้าบางจังหวะครับ ถ้าเราเจอ SMG ที่เขาชาร์จแบบลาก1ลาก2อะไรเงี้ย กว่ากระสุนมันจะตามเป้าที่เราเล็งอะครับ มันช้าพอสมควรนะ ผมก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่จะ เล่น Krig 6 ถ้าจะเอามาเล่นเป็นปืนหลักก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ skin สวยอันนี้ผมไม่เถียงนะครับ ประมาณนี้ละกันสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้า แปลกๆยังไงไปก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามันจะเป็นคลิปปืนที่ผมชอบนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่เล่นได้ง่ายมากกว่านี้ก็คือฟาวัน เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับส่วนวันนี้ krig 6 มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ